ประวัติความเป็นมามณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า หน่วยทหารในจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า หลังเกิดกบฏเงี้ยวเมืองแพร่เข้ามายึดหาดท่าอิฐของเมืองอุตรดิตถ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรียกว่ากรมทหารพรานสักข้อมือ รศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นได้มีการแปรสภาพและปรับเปลี่ยนนามหน่วยเรื่อยมาจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกรมทหารบกม้าพิษณุโลก ตั้งอยู่ณโรงเรียนสตรีอุตรดิตถ์หรือโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน โดยมีร้อยเอกหลวงไกลขบวนหัดเป็นผู้บังคับการคนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดตั้งจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ควบคู่กับกรมทหารบกม้าพิษณุโลก โดยขึ้นการบังคับบัญชากับมณฑลทหารบกฝ่ายเหนือ ตามคำสั่งทหารบกที่ สองสองสามทับสองแปดสองห้าสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นมีการปรับโครงสร้างและยุบจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์และมอบพื้นที่ให้กับจังหวัดทหารบกพิษณุโลก รวมทั้งย้ายกรมทหารบกม้าพิษณุโลกไปยังจังหวัดสระบุรีและจันทบุรีตามลำดับ โดยได้แยกหน่วยเป็นกองพันทหารม้าที่สี่และกองพันทหารม้าที่หก จึงทำให้ห้วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ไม่มีหน่วยทหารตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์รวมเป็นระยะเวลา สิบหก ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา ได้มีการย้ายกองพันทหารม้าที่หก มายังเขาย่านวัว ตำบลท่าเสา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งในปัจจุบัน พร้อมทั้งจัดตั้งจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ขึ้นอีกครั้ง โดยมีพันโทประพันธ์กุลพิจิตร ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่หกในขณะนั้น เป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์อีกตำแหน่งภายหลังสงครามเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้รับพระราชทานนามค่ายว่า ค่ายพิชัยดาบหัก สำหรับจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ได้ปรับเปลี่ยนอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์มาโดยตลอด และล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้ปรับเป็นจังหวัดทหารบกชั้นหนึ่ง และเป็นหน่วยขึ้นตรงของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แปรสภาพเป็นมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า โดยให้เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ สาม ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาจนถึงปัจจุบัน